เคล็ดลับการวางกลยุทธ์ในการฝ่าวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันจาก Facebook เป็นอย่างไร ติดตามกันได้ในพอดแคสต์นี้ครับ สวัสดีครับ ผมมิ้นท์ อุกฤษตั้งสกุลจาก Minted Academy แหล่งรวมความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ดีๆ ที่นำไปใช้ได้จริง ตอนนี้เป็นตอนที่สองครับ ที่ผมได้รับเอกสารมาจาก Facebook นะครับว่า Facebook แนะนำให้ทางเอเจนซี่เนี่ยเอาเอกสารความรู้เนี่ยไปแจ้งลูกค้าว่ามีวิธีการปรับตัวอย่างไร ผู้บริโภคเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ ธุรกิจต้องปรับตัวอย่างไร โดยตอนที่แล้วผมเล่าเรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปแล้ว มี research มีผลวิจัยว่าแต่ละประเทศแต่ละชาติในเอเชียเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งถ้าทบทวนให้เห็นภาพก็คือผู้คนสั่งซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้คนใช้เวลาอยู่หน้าจอทั้ง Facebook ทั้ง ไอ จี ทั้งตัววิดีโอสตรีมมิ่งเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลง่ายๆครับ ถ้าสายตาของเขาอยู่ตรงไหน คุณต้องเอาธุรกิจของคุณไปอยู่ตรงนั้น ทีนี้จะไปอยู่ตรงนั้นอย่างไร Facebook ให้เคล็ดลับมาสามข้อเรียกว่า สาม เอ ด้วยกันนะครับ Assurance นะครับ Assistance แล้วก็ Action Assurance คืออะไรครับ ทำยังไงให้ก่อความรู้สึกเชิงบวกนะครับ ให้เรียกความมั่นใจของลูกค้ากลับมาได้อย่างไร คุณต้องทำให้ลูกค้ามั่นใจว่าในช่วงของวิกฤตนะ ถ้าคุณเป็นร้านอาหาร อาหารของคุณสะอาด ปลอดภัย สะดวกนี่ทีหลังเลยนะ ไฮยีน คุณมีวิธีการควบคุมอย่างไร คุณใส่ถุงมือ คุณมีการฆ่าเชื้อโรคทุกๆกี่ชั่วโมง มีการฆ่าเชื้อไหม มีการอบโอโซนไหม เพราะว่าคนกลัวคือกลัวเชื้อโรค บางทีคนสั่งอาหาร คนยังบอกว่าอาหารมาเดี๋ยวมีเชื้อโรค คุณต้องทำเรื่องที่ผู้บริโภคกังวลให้เขาสบายใจ โดยสื่อสารผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก โพสต์คอนเทนต์ ตอนนี้ไม่ต้องโพสต์เรื่องไลฟ์สไตล์แล้วครับ โพสต์ว่าคุณดูแลธุรกิจในช่วงนี้อย่างไร ให้ลูกค้าไม่ต้องกังวล ถ้าลูกค้าไม่มา เพราะว่าร้านค้าคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในย่านที่เขาบอกว่ามีการติดเชื้อ คุณประกาศไปเลยว่าคุณปิด สมมตินะจำเป็นต้องปิดร้านนะ ปิดร้าน ทำการฆ่าเชื้อ แล้วคุณจะส่งสินค้าไปให้เขาถึงบ้าน หรือจะเอา Messenger วิ่งมาให้ดู ถ้าชอบก็เก็บไว้ Cash on Delivery ก็ทำได้ Assurance คือทำให้ลูกค้ามั่นใจนะครับ เกิดความรู้สึกที่ดีก่อนว่าคุณสามารถเอาอยู่ ลูกค้าไม่ค่อยมั่นใจถ้าซื้อสินค้าไหนแล้วรู้สึกว่าไอ้เจ้าเนี้ยหลังวิกฤตจะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวคืนไม่ได้ คุณต้องทำให้เขามั่นใจ ข้อที่สองครับ Assistant Assistant ก็คืออยู่ตรงนั้นเขาเรียก be there นะครับ ลูกค้าแชทมาเนี่ยอย่าหายนะครับ ไม่ใช่บอกว่าโอ้วิกฤตโควิดคุณเครียดแล้วคุณก็หาย คุณต้องมีทีม customer service หรือว่าตัวคุณเองตอบ คุณอยู่หน้าจอคุณตอบเร็วหน่อยได้ไหมแล้วชี้แจงไป ผมสั่งซื้อเนี่ยอันนี้สั่งซื้อสินค้าในออนไลน์ไปนี่วันนี้เจ็ดวันแล้วเนี่ย ผมยังงงอยู่เลยผมไม่ได้อีเมล ไม่ได้รับการตอบกลับจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าไปสั่งซื้อที่เว็บไหน แล้วอยากจะติดต่อผมไม่รู้จะเริ่มต้นติดต่อยังไงทำให้ผมกังวลใจ เพราะฉะนั้นถ้าสินค้ามัน delay คุณควรจะอัปเดตลูกค้า Assistant ก็คืออยู่ตรงนั้นโดยที่ใช้ของ Facebook คืออะไรครับ Messenger พอมัน cross platform อันนี้เป็นเอกสาร Facebook เนาะถ้าเขาสินสั่งซื้อสินค้าใน Facebook แล้วคุณไปทักแชทกับเขาใน ไลน์ คุณเชื่อมคนใน ไลน์ กับคนใน Facebook จะยากแต่ถ้าเขาสั่งซื้อใน Facebook คุณใส่แท็ก keyword เขาไว้จัดกลุ่มเขาไว้เขาทักกลับมาคุณจะเห็นบทสนทนาคุณจะใช้แพลตฟอร์มไหนก็ได้นะครับแต่ขอให้สนทนากันได้ต่อเนื่องเพื่อจะไล่ย้อนกลับได้ว่าคนคนนี้เคยสั่งซื้ออะไรไว้ A ตัวที่สามครับ Action เขาบอกว่านำประสบการณ์นะครับมาส่งมอบให้กับลูกค้าผ่านแพลตฟอร์มก็คือตัว Messenger คือช่วงนี้ ผมรู้ว่าขายไม่ได้กันนะครับคุณทำ pre-order ได้ไหม สมัยก่อนน่ะสินค้าจะนำเข้าจากจีนจากยุโรปจากอเมริกาเนี่ยคนบนโลกออนไลน์อ่ะเขายังรับ pre-order pre-order บางอันนี่ สองสาม อาทิตย์นะ คุณทำ pre-order ณเวลานี้ได้ไหมแต่ไม่ใช่ สองสาม อาทิตย์ สองสาม เดือน ถ้า ลูกค้ามั่นใจว่าคุณไม่ไปไหนลูกค้าจะช่วยคุณลูกค้าเขารักคุณครับลูกค้าที่ใช้บริการคุณเนี่ยเขารักคุณเขาไม่อยากให้คุณไปไหนหรอกเพราะถ้าธุรกิจคุณหายไป ชีวิตเขาเดือดร้อนคุณลองนึกถึงร้านประจำร้านป้าที่คุณกินข้าวบ่อยๆถ้าร้านป้าปิดคุณเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าร้านป้าเอาไม่ไหวเนี่ย ให้ป้าทำ pre-order ได้ไหมให้รับสั่งอาหารล่วงหน้าหรือว่าจ่ายเงินมัดจำบางส่วนสำหรับอนาคตซึ่งจะต้องกลับไป สอง เอ แรกนะ Assistant กับ Assurance นะครับ คุณจะสามารถทำ pre-order ได้ก็ต่อเมื่อ ลูกค้ามั่นใจ และลูกค้าติดต่อคุณได้นะ ถ้าแบบสามวันดีสี่วันไข้วันนี้ตอบวันนั้นไม่ตอบ pre-order ไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำ pre-order หรือคุณขายอนาคต คุณอาจจะรอดได้อย่างแข็งแรงเลยนะแม้ว่าอาจจะไม่กำไร ธุรกิจจะรอดหรือไม่รอดนี่ปัจจัยเดียวเลยนะครับคือ cash flow เพราะฉะนั้นคุณต้องกลับไปดูกระแสเงินสดของคุณเองว่า ถ้าไม่ได้รายได้เลยคุณจะอยู่ได้อีกกี่เดือน สมมุติว่ามันหกเดือนเพราะฉะนั้นคุณมีเวลา surviving อ่ะทำให้ตัวเองรอดหกเดือนทำอย่างไร ซึ่ง Facebook สรุปออกมาเป็นกลยุทธ์เนี่ยนะครับว่าสามเรื่องที่คุณต้องทำเนี่ยในช่วงนี้เลยนะครับมีสามเรื่องด้วยกันหนึ่ง เขาเรียกว่าปรับช่องทางการสื่อสาร adapt your customer communication จากเดิมคุณอาจจะสื่อสารกับลูกค้าโดยโทรศัพท์สมมุตินะเจอกันที่หน้าร้านคุณเปลี่ยนมาเป็นช่องทางออนไลน์ทำให้ลูกค้ารับรู้ว่าติดต่อคุณได้ จากเดิมคุณเอาแต่ยัดเยียดโฆษณาเข้าไปใน โอ เอ ใน ไลน์ Broadcast ส่งโฆษณาอย่างเดียว ตอนนี้คุณรับฟังลูกค้ามากขึ้นได้ไหมหนึ่งคือเปลี่ยนช่องทางหรือว่าปรับช่องทางการสื่อสารนะครับให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าเงินที่เขาเคยจ่ายมาเขายังไม่ได้ของ หรือร้านค้าคุณจะอยู่รอดไหมไม่ต้องกังวล ปรับช่องทางการสื่อสาร สองครับ ในนี้ใช้คำนี้เลยนะ reimagine นะครับแต่จริงๆก็คือให้นึกกลยุทธ์ทางการตลาดใหม่นะใหม่เลยจินตนาถึงจินตนาการถึงกลยุทธ์ทางการตลาดอันใหม่เลย ซึ่งคุณต้องใช้กรอบความคิดใหม่ ไม่ใช่กรอบความคิดเดิม กรอบความคิดเดิมเช่นคุณอยู่ในร้านในห้างสรรพสินค้า คุณบอกว่าเดี๋ยววิกฤตมันหายไป คุณก็จะเอาลูกค้ากลับมาที่ร้าน แล้วถ้าวิกฤตใหม่มันมา วิกฤตนี้มันเป็นตัวสัญญาณบอกแล้วว่าเอ้ยอยู่ที่ร้านอย่างเดียวไม่พอ เพิ่มช่องทางสื่อสารกับลูกค้า ช่องทางขายได้ไหม สามครับ plan to path plan the path to recovery คือวางแผนในการกอบกู้กลับมา ซึ่งการกอบกู้กลับมา ผมบอกแล้วนะครับว่าหัวใจหลักของการกอบกู้กลับมาเนี่ย มันมีทั้งหมดสาม สามช่วงด้วยกันนะ ช่วงสั้นคือทำยังไงให้รอด ช่วงกลางเตรียมแผนเลยว่าเมื่อมันจะกลับมาเตรียมแคมเปญคิดกับทีมการตลาดไว้เลยนะครับว่าถ้าวิกฤตมันจบ สมมุติว่ามันจบประกาศออกมาว่าจบปุ๊บเมษาคุณคือคนแรกเลยที่ออกแคมเปญหนึ่งพฤษภา คนอื่นยังแบบจะประชุมประชุมคุณไม่ต้อง คุณเตรียมไว้เลยว่าแคมเปญต้อนรับการกลับมาของสภาวะปกติ แล้วออกแคมเปญบางอย่าง ซึ่งประชุมเตรียม artwork ไว้เวลานี้ แค่ไม่ใส่วันที่เท่านั้นเอง เตรียมได้เลยนะครับทำไว้ได้เลย ทีนี้มายกตัวอย่างนะครับ Facebook ยกตัวอย่างมาให้สี่อุตสาหกรรม ผมไม่รู้ผมจะเล่าได้ครบหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันดีจริงๆอ่ะ จะทยอยเล่าแล้วกันเนาะ เอาอุตสาหกรรมที่เป็นอันนี้แล้วกัน เกี่ยวข้องตรงๆที่สุดละ e-commerce นะครับ e-commerce คือซื้อมาขายไปทางออนไลน์เขาแยกเป็น short term กับเป็น middle term กับ long term นะครับสำหรับ short term เนี่ย e-commerce เขาก็แยกมาเป็นสามคอลัมน์นะครับ คอลัมน์แรกก็คือเกี่ยวกับพวก supply chain การ delivery การส่งของ อันที่สองก็เกี่ยวกับ product ความแตกต่างของ product ความหลากหลาย อันที่สามก็เป็นเรื่องของ marketing นะครับสำหรับ e-commerce นะครับเขาบอกเลยว่าในเรื่องของ supply chain การส่งของเนี่ยในระยะสั้น การปรับกลยุทธ์ก็คือให้จัดสต็อกเป็นแบบ real time พูดง่ายๆว่าคุณอย่า over stock เพราะในระยะสั้นถ้าคุณ over stock แล้วคุณขายไม่ได้เนี่ยคุณจะเอาเงินไปจมกับสินค้าคงคลัง สองครับ หาให้เจอว่าไอ้คอขวดของ supply chain คุณอยู่ตรงไหน เช่น คุณทำทุกอย่างได้หมดเลยนะ แต่มันไปติดชิ้นหนึ่งเนี่ยที่ต้องสั่งจากจีนที่เดียว คุณหาซัพพลายเออร์ประเทศอื่นสำรองไว้ได้ไหม สามครับ พยายามอัปเดตเรื่องระยะเวลาในการจัดส่งเพื่อให้ลูกค้าสร้างความคาดหวังที่ถูกต้องนะอันนี้คือ e-commerce ในด้าน short term นะ short term สำหรับ product range ครับเขาบอกไปเลย อันนี้เป็น research ออกมาแล้วเนาะให้ทำขายเรื่องของเรียกว่าอะไร ไซส์ใหญ่อ่าไซส์ใหญ่ คือลูกค้าผู้บริโภค research ในตอนที่แล้วอ่ะครับ คนน่ะไปซื้อของไปจ่ายตลาดไปซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยลง แต่ research มันบอกด้วยว่าคนน่ะซื้อในปริมาณที่มากขึ้น แปลว่าให้คุณน่ะจัดเป็นแพ็ค Family Pack เพราะตอนนี้อยู่กันครบบ้านเลยนะครับ Family Pack แทนที่จะจัด สองห่อก็จัดไปเป็นไซส์ใหญ่เหมือนสินค้าที่คุณซื้อตามแมคโครอ่ะทำให้มันเป็นไซส์ใหญ่ แต่คำว่าไซส์ใหญ่ในที่นี้ไม่ใช่ว่าสินค้าแบบซื้อโค้กทีแบบเป็นลิตรเลยนะ คุณเอาขวดลิตรมาจำหกขวด แล้วขายราคาลดพิเศษ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนซื้อไปหกขวดเนี่ย คุณลองนึกถึงว่าซื้อเป๊ปซี่แบบขวดสิบลิตรนะ ผมไม่รู้มีป่ะนะ ไม่ไม่น่าจะมีอ่ะขวดสิบลิตร เปิดปุ๊บ กินได้สองวัน อีกแปดลิตรมันไม่ซ่าแล้ว เพราะฉะนั้นในของ Product ระยะสั้นเนี่ยนะครับ ทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้น หมายว่าคนซื้อในปริมาณที่มากขึ้น และ จัดการเรื่อง shelf life ให้มันนานขึ้น ถ้าคุณมี research คิดไปเลยครับ ขายสินค้าที่ลูกค้าสามารถซื้อไปแล้วไม่ทิ้ง เพราะถ้าลูกค้าซื้อไปปริมาณที่มาก แต่ shelf life มันสั้น และพอเขาทิ้ง เขาอาจจะไม่กลับมาซื้อของคุณอีกเลย เพราะเขารู้ว่าสินค้ามันมีอายุสั้น เขาจะซื้อในปริมาณที่มันน้อยลง ในฝั่ง Marketing ระยะสั้น เขาบอกข้อนี้เลยครับว่า stay top of mind คือทำยังไงก็ได้อย่าให้ลูกค้าลืม อาจจะต้องมี always on marketing ก็คือ run remarketing ตามหลอกหลอนลูกค้า ใช้เงินไม่เยอะ always on ใช้เงินไม่เยอะนะครับ ผมเตือนอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นสิ่งที่ทุกกลยุทธ์การตลาดทุกที่อ่ะ ต้องโฆษณาเพื่อจะย้ำเตือนให้ลูกค้าใช้เงินแค่ไหนขึ้นกับปริมาณคน กับความถี่ ไว้ไปพูดเรื่องนี้ตอนทำโฆษณาจริงๆแล้วกันนะครับ หรือเขาบอกว่าถ้าซื้อโฆษณาใน Facebook เนี่ยให้ run แคมเปญที่เกี่ยวข้องกับ consideration ใน Facebook จะมีแคมเปญที่เป็น awareness consideration แล้วก็เป็น conversion คำว่า consideration ก็คือให้ลูกค้าทักมา ยังไม่ต้องซื้อนะ คุณอาจจะขายเป็น pre-order แต่ให้ลูกค้าทักแชทมาก่อน เพื่อจะเก็บเอาไว้ คำว่า consideration ก็คือลูกค้าเขาสนใจ เปรียบเสมือนลูกค้าเดินผ่านหน้าร้านแล้วแวะเข้ามา แต่คุณขอนามบัตรเขาไว้ ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ คุณไม่ต้องขอนามบัตรลูกค้า ขอแค่เขาทักเข้ามา ครั้งหน้าคุณจะสื่อสารกับเขาได้ง่ายขึ้นมาก เพราะฉะนั้น run แคมเปญว่าถ้าสนใจทักมานะคะ แบบนี้ใน short term นะครับ สำหรับ middle term คือระยะกลางกับระยะยาวเนี่ยเขาบอกว่าในด้าน supply chain เนี่ยให้เตรียมหาเลยครับ มี supply chain อื่นๆไหมที่เป็น option หรือถ้าเป็นสินค้าให้ทำเป็น product mix ถ้ามีสินค้าเดียวตอนนี้ให้คุณเพิ่ม variety ของสินค้ามากขึ้น ให้เพิ่มความหลากหลาย ในด้านของ Marketing เขาบอกไปเลยในกลยุทธ์นี้นะครับ ใช้ Messenger engage กับลูกค้าทำให้ลูกค้ารู้สึกมีส่วนร่วมทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเขาคุยกับคนมากยิ่งขึ้น อุตสาหกรรมถัดมาครับ อุตสาหกรรมที่เจอปัญหาของโควิดหนักไม่แพ้กันเลย อุตสาหกรรมที่เป็นหน้าร้านนะครับเป็นพวก retail ครับในระยะสั้นคิดเหมือนเดิมเลยนะครับระยะสั้น e-commerce กับหน้าร้านเนี่ยจะแนะนำว่าในด้าน supply chain เนี่ยให้อัปเดตสต็อกเป็น real time อย่า over stock นะครับแล้วหาให้เจอว่ามีมี bottleneck ก็คือมีคอขวดในการทำงานของคุณไหมถ้าคุณทำงานไปแล้วมันไปติดคอขวดติดซัพพลายเออร์อะไรสักอย่างนึงเนี่ยหาทางแก้สำรองไว้ในระยะสั้นนะในขณะที่พฤติกรรมผู้บริโภคนะครับบอกว่าตอนนี้กลุ่มบริโภคเนี่ยไม่ไป shopping mall ขนาดใหญ่ไม่ไปห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่แล้วเขาไปตลาดเล็กๆไปที่มีเรียกว่าอะไรผู้คนไม่แออัด คุณเอาสินค้าคุณอะ ไปอยู่ในช่องทางเหล่านั้นได้หรือไม่กระจายสินค้าไปยัง niche market เดี๋ยวนี้คนเขาชอบเข้าร้านอะไรครับบางทีการไปห้างใหญ่ๆหรือไปซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เนี่ยกลัวว่าเดี๋ยวคนมันเยอะเดี๋ยวเจอเชื้อโรคเขาก็เลยไป convenience store ไปร้านสะดวกซื้อคือไปปุ๊บรีบซื้อรีบกลับเพราะว่าระยะทางจากประตูร้านถึงสินค้าเนี่ย มันใกล้เนาะใส่หน้ากากกั้นหายใจอาจจะพอทนไหวสินค้าคุณอาจจะต้องเตรียมไปกระจายอยู่ตามจุดเหล่านั้น ในขณะที่ การเตรียมสินค้าคิดเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนกับตัว e-commerce ร้านค้าต่างๆเนี่ยพยายามคิดเรื่องของ Family Pack คือเป็นไซส์ แทนที่จะขายขวดเดียวก็ขายหกชิ้นนะครับและให้คิดถึงเรื่องของ Shelf Life สำคัญมากนะสินค้าอะไรก็ตามที่มันอุปโภคบริโภคและ Shelf Life มันสั้นนะครับคุณจะขายได้ไม่นาน ส่วน Marketing สำคัญมากเลยข้อนี้เขาย้ำเลยว่าให้ leverage omni channel แปลว่าหน้าร้านอย่างเดียวไม่พอแล้วนะจ๊ะ ต้องมีออนไลน์ omni channel คือคุณต้องมีออฟไลน์มีออนไลน์แล้วคุณสามารถผนวกกันให้ได้ด้วยเชิงกลยุทธ์อะไรก็ตามแต่นะครับผมพยายามจะทำแพลตฟอร์ม ออกมาช่วยลูกค้าในกลุ่มนี้ ที่ชื่อว่า Lead D นะครับเดี๋ยวหลังสงกรานต์น่าจะเปิดตัวอีกเวอร์ชันหนึ่งเพื่อจะช่วยร้านค้าให้มีกระแสเงินสดติดตามได้ที่ Minted Academy เนี่ยนะครับไว้จะมาอัปเดตให้ฟัง ว่าเราจะช่วยผู้ประกอบการได้อย่างไรนะครับ ที่สำคัญอ่า stay top of mind นะครับอย่าหยุดโฆษณา นี่คือเป็นช่วงสำคัญเลยเนาะ ช่วงวิกฤตเนี่ยครับคนส่วนใหญ่หยุดโฆษณา ผมไม่ได้ให้คุณทุ่มโฆษณา แต่ช่วงที่คนหยุดโฆษณา แล้วคุณลงโฆษณาสิ่งที่คุณจะสังเกตได้อย่างชัดเจนก็คือโฆษณามัน ถูกลง เพราะว่าระบบการประมูลของ Facebook เป็นระบบการแบบประมูล ยิ่งคนโฆษณาเยอะโฆษณาก็จะแพงขึ้นตอนนี้คนห่อเหี่ยวบางคนก็ล้มหายตายจากไม่อยากทำธุรกิจถ้าคุณลงโฆษณาในขณะที่ผู้ชมเล่น Facebook เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าโฆษณาคุณมีโอกาสเข้าถึงคนที่มากขึ้นในราคาที่ถูกลงแต่อย่าหว่านโฆษณานะครับถ้าคุณเรียนเรื่อง Facebook กับผมแล้วไปเรียนรู้คำว่า Custom Audience กับ Look Alike Audience นะครับสองคำนี้คือหัวใจช่วงนี้นะครับ ถ้าคุณมีงบน้อยโฟกัสที่ Custom Audience ถ้ามีเงินขึ้นมาหน่อยโฟกัสที่ Look Alike ถ้าคุณมีเงินเยอะจริงๆ คุณจะทำที่ Core Audience ได้ แต่ผมกำลังพูดถึง เอส เอ็ม อี งบโฆษณาหลักหมื่นแล้วกันนะ หลักพันหลักหมื่นต่อเดือน ถ้าคุณเป็นหลักแสนเนี่ย คุณแบ่งแคมเปญได้ แต่อย่าหยุดโฆษณา เพราะว่าลูกค้าจะลืมคุณไป ถ้าคุณกำลังอยู่ในภาพสมองที่เขาจำได้ แล้วคุณหายไป สาม เดือน วันที่คุณกลับมา มันใช้พลังงานอย่างมากนะครับ ในการดึงให้ลูกค้าคนเดิมกลับมาใหม่ สื่อสาร engage กับลูกค้าตลอดเวลา ในขณะที่กลยุทธ์ของระยะกลางกับระยะยาวนะครับสำหรับอุตสาหกรรมนี้ที่เป็นเรียกว่า consumer goods แล้วกันนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภค หรือว่าสินค้าที่มีหน้าร้านเนี่ย ระยะกลางกับระยะยาวให้วางแผนเรื่องของการ production planning ยุคนี้มันเกิดวิกฤตขึ้นเนี่ยตอนที่เป็นอู่ฮั่นเนี่ยคุณเตรียมตัวไม่ทัน เพราะจีนมันสั่งปิดปุ๊บเนี่ยคุณวางแผนแก้ไม่ทันงั้นคุณมีเวลาแล้วว่าวางแผนเรื่องของ product production เรื่องของ supplier นะครับมีแผนสำรองไหมเตรียมแผน B เอาไว้ ในขณะที่ความหลากหลายของสินค้าจากเดิมเนี่ยระยะสั้นบอกว่าให้เตรียมเป็น Family Pack จำนวนเยอะๆ ระยะกลางกับระยะยาวบอกว่าให้ทำเรื่อง Product Mix ให้มีความหลากหลายของสินค้า และให้สร้าง positive brand image แปลว่าในช่วงนี้ครับ คุณต้องแสดงออกให้ผู้บริโภครับรู้ว่าคุณไม่ใช่แค่ห่วงใยธุรกิจนะ คุณห่วงใยสังคมนะครับ อย่างผู้บริหารบริษัท Zoom นะครับ Zoom เป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนประชุมออนไลน์ได้ เขาออกมาประกาศเลยนะครับว่าถ้าเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยเขาให้ใช้แพลตฟอร์มฟรีในการเรียนออนไลน์ สถาบันการศึกษาก็เลยทยอยไปใช้ของเขาเต็มไปหมดเลย ผมเชื่อว่าจะเริ่มมีคนออกมาช่วยสังคมในภาพรวมแบบนี้เรื่อยๆนะครับสามครับ ในด้านของ Marketing นะครับเขาก็แนะนำเหมือนเดิมของ Facebook ว่าให้ใช้ Messenger Stay engaged อย่าหายคุยกับลูกค้าอย่างต่อเนื่องอ่ะผมพูดอุตสาหกรรมที่สามแล้วกัน อุตสาหกรรมที่สามนี่มีผลกระทบกับประเทศไทยอย่างยิ่งเลย จะไม่พูดก็ไม่ได้ เพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ จะแยกเป็นระยะสั้น ระยะกลางและยาวนะสำหรับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ ตั้งใจฟังนะ เป็นเอกสารที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกแบบเฮ้ยมันดีมากเลยอะนะครับ ในระยะสั้น ในระยะสั้นนะ เราจะแบ่งเป็นสามหมวดด้วยกัน หมวดของเรื่องประสบการณ์ลูกค้า สินค้า แล้วก็การตลาด ผมลงดีเทลให้กับการท่องเที่ยวนะ คนที่เป็นธุรกิจท่องเที่ยวฟังแล้วไปแชร์ต่อเลยนะครับ ในระยะสั้นประสบการณ์ลูกค้าถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับที่พักอาศัย เช่นโรงแรม สิ่งที่คุณต้องทำในตอนนี้คือทำให้คนผู้บริโภคเห็นว่าคุณเอาใจใส่เกี่ยวกับความสะอาด สุขลักษณะของผู้เข้าพักอาศัยตั้งแต่การตรวจตาตรวจไข้ มีการทำความสะอาดทุกวันอบแอลกอฮอล์อบโอโซนเอาเปลี่ยนผ้าปูที่นอนอะไรก็ตามแต่ให้ลูกค้าสบายใจว่าคุณทำเต็มที่จริงๆ ข้อที่สอง ใส่รายการโรงพยาบาลคลินิกที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงในกรณีที่ลูกค้ากังวลว่ามาแล้วไม่สบายใจหรือคนที่พักในโรงแรมคุณเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเขามีอาการเขาจะไปหาใครได้ที่ไหนนะครับอันนี้สำหรับธุรกิจโรงแรม สำหรับธุรกิจท่องเที่ยวพวกทัวร์ provider นะครับเขาบอกไปเลยว่าตอนนี้เจอบ่อยแน่ๆนะครับ ไฮไลท์คำถามที่ถามบ่อยคุณไม่ต้อง ตอบคำถามวันหนึ่งตอบเป็นร้อยคอเลยคุณปักหมุดขึ้นมาเลยนะครับว่านี่คือมาตรการในการจัดการกับวิกฤตของเรา ถ้าคุณจองตั๋วไปแล้วจะเกิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นถ้ามีปัญหาค่อยโทรมาแปลว่าคุณเอาสิ่งที่เขากังวลเนี่ย คุณไม่ต้องมานั่งคุยทีละคนเพื่อนผมทำทัวร์เนาะ โอ้โห วันหนึ่งคุยเป็นสิบเป็นร้อยสายคุณลองโทรไปสายการบินตอนนี้ที่โทรไม่ติดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องไหนไม่สบายใจ list ออกมาทำให้ผู้บริโภคสบายใจไปเลยผมบอกแล้วครับว่าราคาที่ซื้อและแพงที่สุด คือการซื้อใจผู้บริโภค ที่สำคัญอย่าหายนะครับและ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีประกาศอะไรก็ตามกับธุรกิจคุณเนี่ยใน Facebook เนี่ยคุณพินโพสต์เอาไว้ให้บนสุดเลย เช่นรวบรวมคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับการจองทัวร์บริษัทเราและ list ออกมาเลย ให้คนเขาช่วยตัวเองได้เบื้องต้นเขาจะลดความกังวลไปได้อย่างน้อยประมาณครึ่งหนึ่ง สำหรับ Product ในระยะสั้นนะธุรกิจ นี้แก้ยังไงบ้างนะครับเขาบอกไปเลยว่าให้โฟกัส เรียกว่าอะไรข้อความที่คุณเขียนข้อความโฆษณาอะไรก็ตามแต่เนี่ยเกี่ยวกับความยั่งยืนของสุขภาพคือเน้น เรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้คนจะห่วงหลังจากวิกฤตเนี่ยคนจะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันต้องกลับมาแข็งแรงอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะเป็นท่องเที่ยวพร้อมกับเมนูสุขภาพ ท่องเที่ยวพร้อมกับสถานที่ที่มันเรียกว่าอะไร พักผ่อนทั้งกาย พักผ่อนทั้งใจนะหรือว่าอาจจะเขียนในลักษณะประมาณนี้เนาะ ไปธรรมชาติเพื่อจะชำระล้างจิตใจแล้วร่างกายให้กลับมา เต็มพลังเติมพลังกับการสู้งานใหม่ได้อีกครั้งอะไรก็ได้ที่กระตุ้น ให้คนอยากออกไปเดินทางกับคุณ แต่มันดีกับเขาเองนะครับดีกับเขาเองนะโดยที่โฟกัสให้หลีกเลี่ยงก่อนนะหลีกเลี่ยงเมืองหรือว่าประเทศที่ยังมีปัญหาอยู่ ให้ทำรูทใหม่นะครับในระยะสั้น ถ้าวิกฤตโควิดจบเนี่ยนะในแผนระยะสั้นเนี่ยเขาบอกเลยว่าโฟกัส domestic ก่อน ทำในประเทศก่อนได้ไหม ในระยะกลางถึงระยะยาวเนี่ยค่อยเป็นโฟกัสที่ต่างประเทศ แต่ให้เลือก route ที่เอฟเฟกกับโควิดน้อย อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะเปิด route ใหม่ ซึ่งถ้าคุณคิดวันนี้ทำ research วันนี้ คุณอาจจะเปิด route ใหม่ได้ก่อนคนอื่นๆในตลาดนะครับ เพื่อตลาดมันกลับมานะ คุณเปิด route ใหม่ได้ และให้มีนโยบายนี้จริงๆผมไม่เห็นด้วยนะครับ เขาบอกว่า offer flexible policy คือคุณออกนโยบายประมาณที่ว่าจองก่อนแล้วจ่ายทีหลังเหมือน Agoda คุณลองไปดู Agoda แพลตฟอร์มจองโรงแรมเนาะ มันจะมีเมนูจองห้องว่าจอง และเดี๋ยวยกเลิกได้ไม่เก็บค่า fee ซึ่งห้องนี้จะแพงกว่าประเภทอีกประเภทหนึ่งคือจองแต่ยกเลิกไม่ได้แพงกว่านิดนึง สมมุติว่าทัวร์มัน แปดพัน บาท คุณบอกไปเลยว่า แปดพันเก้าร้อย แต่ถ้าจองเนี่ยแล้วยกเลิกได้ภายในกี่วัน เพื่อให้คนจองล่วงหน้า ยี่สิบ คนเต็ม โอกาสยกเลิกอาจจะมีไหมจะมีครับ แต่อย่างน้อยๆ คุณได้เขาเข้ามาและผู้บริโภคจะรู้สึกว่าจองกับเจ้านี้ดี เพราะว่าเขามีความยืดหยุ่น ในยุคนี้ไม่มีอะไรเหมาะสมไปกว่าการยืดหยุ่นแล้วนะครับ ข้อที่สามคือเรื่องของ Marketing อันนี้เขียนไว้ดีมากแต่เกี่ยวข้องกับ tool ของ Facebook นะครับ ในด้านของ Marketing เนี่ยจะบอกไปเลยว่าให้โฟกัสเหมือนเดิมนะครับ ให้ผู้บริโภคเนี่ย trust คือเชื่อใจคุณนะครับ ว่าคุณเป็นผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยวที่รับผิดชอบต่อส่วนรวมและสังคม หนึ่ง สร้าง brand awareness นะครับ บอกไปเลยว่าคุณน่ะน่าเชื่อถือเพราะอะไรนะครับ คุณอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อสังคม หรือคุณอาจจะออกแคมเปญบางอย่าง ว่าคุณดูแลลูกทัวร์อย่างไรบ้าง รวมไปถึงข้อสองครับ ถ้ามีเรียกว่าอะไรดีอะลูกทัวร์ลูกค้าคุณนะครับ คอมเมนต์มาชื่นชมดีจังเลยนะ เจ้านี้แก้ปัญหาให้เราด้วยนะครับ ขออนุญาตลูกค้าอาจจะเก็บเป็น text อาจจะสัมภาษณ์เป็นวิดีโอ สัมภาษณ์เป็นหน้า แล้วรวมออกมาเป็นวิดีโอแคมเปญ สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคคนใหม่ ให้ลูกค้าคนเดิมเนี่ยเป็นคนพูดนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอแคมเปญ ซึ่งผมว่าถ้าทำได้เนี่ยน่าจะดีมาก ขอลูกค้าตรงๆเลยว่าแก้ไขให้เขาเสร็จแล้วก็ถามไปเลยว่าคุณลูกค้าคะขออนุญาตนะครับ ขอบันทึกบทสนทนาหรือขอสัมภาษณ์ทางวิดีโอ ว่าการดูแลของเราเป็นอย่างไรบ้างและลูกค้าพูดมา แล้วคุณก็เก็บรีวิวลูกค้าเนี่ยเก็บเก็บเก็บไว้ พอแคมเปญมันไอ้วิกฤตมันหาย คุณ run แคมเปญนี้เลย เพราะคุณจะได้เป็นเจ้าแรก หรือตอนนี้คุณ run แคมเปญนี้เลย ข้อที่สามครับ มันมีรูปแบบโฆษณาเขาบอกว่าให้ทำเป็นเหมือนกับโพล ให้คนโหวตนะครับเพื่อจะรับฟังเสียงของผู้บริโภค ตอนนี้ไม่มีอะไรเหมาะไปกว่าการรับฟังเสียงของลูกค้า แล้วพยายามปรับตัวปรับกลยุทธ์สำหรับการกลับมาครั้งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่ได้มากกว่าเดิมครับ ทีนี้ ถ้าโฟกัสที่ business business result เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยมิ้นมันได้แต่แบรนด์อ่ะมันไม่ได้ยอดเงิน ถ้าอยากได้ยอดเงินโฟกัสที่ สอง กลยุทธ์นี้นะครับในของ Facebook เราจะเรียกว่า conversion campaign โดย conversion นี้เราจะตามหลอกหลอนแปลให้เข้าใจง่ายๆเนาะ เราจะโฆษณาเฉพาะลูกค้าที่เคยเข้าไปในเว็บไซต์ของคุณ แล้วก็สนใจ ใน destination ในสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ เช่น คุณเป็นบริษัททัวร์ มีทัวร์ยุโรป ทัวร์ญี่ปุ่น ทัวร์เกาหลี ทัวร์ไต้หวันนะครับ คุณทำแคมเปญหลังจากที่วิกฤตโควิดมันจบเนาะใกล้ไต้หวันนี่แก้วิกฤตดีใช่ไหมออกแคมเปญมาเลยครับว่าทัวร์ไต้หวัน แต่ออกเฉพาะคนที่เข้ามาในเว็บไซต์ แล้วดูหน้าทัวร์ไต้หวัน อันนี้เรียกว่า remarketing strategy สามารถทำทั้งได้ใน Facebook ติด Pixel แล้วสร้าง Custom Audience หรือทำได้ใน Google นะครับ Google ด้วยนะ ติด Google Ad Tags ถ้าอยากรู้ไปเรียนใน Minted Academy เพราะว่ามันใช้ความรู้ทางเทคนิคค่อนข้างจะเยอะ แต่ผมกำลังจะบอกเจ้าของธุรกิจทุกคนว่ามันทำได้ และไม่ได้ใช้เงินมากเท่าที่คุณคิด แคมเปญแบบที่ สอง ครับ เขาบอกไปเลยว่าให้เมื่อกี้คือแยก destination อันนี้คือแยกไปเลยว่า domestic หรือว่า international ถ้าคุณเป็นบริษัททัวร์ขนาดใหญ่ คุณจัดทัวร์ต่างประเทศ ทัวร์ในประเทศ ไม่มีประโยชน์ถ้าคุณจะโฆษณาทัวร์ต่างประเทศ ให้คนที่เขาชอบทัวร์ในประเทศ เพราะฉะนั้นคุณก็แยกไปเลยว่าคนที่เขาชอบทัวร์ในประเทศ คุณก็โฆษณาทัวร์ในประเทศ ให้เขาถ้าเขาอยากไปภูเก็ต คุณก็โฆษณาภูเก็ต หรือถ้าเขาไปภูเก็ตแล้วคุณอาจจะโฆษณากระบี่พังงา เพราะว่าเขามีความสนใจที่คล้ายคลึงกันของทะเลก็เป็นไปได้ อันนี้คือในเชิงของแคมเปญนะการตลาด ทีนี้มาดูการแก้ปัญหาในระยะกลางกับระยะยาวนะครับสำหรับประสบการณ์ลูกค้าเนี่ย ให้ เรียกว่าอะไรอัปเดตเพจของคุณเนี่ย Facebook Page นะครับบ่อยๆ เพราะการอัปเดตเพจเนี่ยมันจะขึ้นมาว่าธุรกิจเนี้ย อัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่ ลูกค้าจะรู้เลยว่าโอ้โห อัปเดตล่าสุดเมื่อ เจ็ด เดือนที่แล้ว ตอนนี้ยังรอดหรือเปล่า เขาไม่กล้าเข้าไปจอง แต่ถ้าคุณอัปเดตทุก สอง อาทิตย์ อัปเดตทุก สาม อาทิตย์ อัปเดตทุก สี่ อาทิตย์ ลูกค้าจะเริ่มรู้สึกว่าธุรกิจนี้มั่นใจ เพราะการขายทัวร์คือการขายความมั่นใจนะครับ คนซื้อบริการของคุณ เพราะเขาอยากได้ประสบการณ์จากผู้ที่เขามั่นใจ ให้ดูแลชีวิตเขา อันนี้สำคัญ หมั่นอัปเดต Facebook Page บ่อยๆนะครับ ข้อที่ สอง ขยายเครือข่ายท่องเที่ยว สมัยก่อนคุณอาจจะช่องเชี่ยวช่ำชองญี่ปุ่น และญี่ปุ่นเกิดวิกฤต คุณไปไม่ถูกเลย ได้เวลาแล้ว ถ้าเป็นสินค้าของ e-commerce หรือร้านค้าเราเรียกว่า product mix มี Product หลาย ๆ อย่าง ถ้าเป็นทัวร์ให้เพิ่ม destination นะครับ หลาย ๆ destination เพื่อจะได้รองรับหลาย ๆ กลุ่มเป้าหมาย สำหรับด้านการตลาด หยุดไม่ได้เลยนะครับ ในการสร้างความน่าเชื่อถือในระยะกลางกับระยะยาวเนาะให้คุณเป็น top of mind ของผู้บริโภค คนทำบริษัททัวร์มีเยอะมากนะครับ แต่คนทำบริษัททัวร์ที่ถามใครๆ แล้วทุกคนก็รู้จักมีน้อยมาก คุณใช้วิกฤตนี้นะครับ ตกผลึกใหม่แล้วถามทีมงานให้ทุกคนตอบระดมสมองออกมาว่าทำไมลูกค้าต้องเที่ยวกับเรา ทำไมลูกค้าต้องซื้อสินค้าเรา ทำไมลูกค้าต้องเข้าเว็บไซต์เรา ระดมสมองกันออกมาแล้วเอาสิ่งนั้นมาส่งมอบให้ลูกค้าสัมผัสได้ผ่านช่องทางทางการตลาด ผมขอขอบคุณเอกสาร Facebook นี้มาก ๆ เลยนะครับ ที่เขาเขียนเป็นแบบ immediate response เป็น short term เป็น middle term นะครับสำหรับ action plan ซึ่งผมขอเป็นกำลังใจให้ เอส เอ็ม อี ไทยทุกคนนะครับ ให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันอย่างแข็งแรง หากมีสิ่งไหนที่คุณสงสัยไม่เข้าใจ อยากได้ใครสักคนหนึ่งที่ตอบคำถามที่คุณคิดไม่ออกนะครับ คุณลองส่งเข้ามาใน inbox ของเพจ Minted Academy อย่าลืมนะครับว่าผมเปลี่ยนชื่อจาก MyDigitalPartner เป็น Minted Academy แล้ว ติดต่อเข้ามาส่งมาเลยครับ อยากให้ผมคุยเรื่องไหน อยากให้คุยพอดแคสต์เรื่องไหน อยากให้ตอบคำถามอะไร เราจะมาร่วมเติบโตไปด้วยกันทั้งประเทศไทย วันนี้สวัสดีครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆเหล่านี้ อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม MyDigitalPartner และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆ ไม่ว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไร เรามาร่วมเติบโตไปด้วยกันครับ